คิดว่าเขากำลังตัดต้นรัง เราปลูกไว้สองต้น เอาไม่ใช่เรา เอ่อ ธนพลกับพ่อเขาปลูก ปลูกไว้สองต้น พายุทำหักไปครึ่งต้น แล้วก็หลานเขาก็ให้เขาตัดไป เหลืออีกต้นหนึ่งตอนนี้เขาก็ให้เจ้าของที่คนใหม่เขาเขาตัด แต่ที่เขาตัดนี้ไม่ใช่ที่ของเจ้าของที่คนใหม่นะ เป็นของหลาน แต่หลานให้เขาตัด กลัวล้มใส่ อีกหน่อยเขาจะมาปลูกคอนโด กลัวล้มใส่คอนโดเขา หรือเปล่า คิดว่านะ อืม สงสาร ปลูกตอนน้องพลเล็กๆแล้วค่ะ ไปเอาต้นมาจาก ศูนย์ ศูนย์เพาะพันธุ์ไม้แห่งชาติ ห้วยดินดำ หางดง แถวบ้านโอวรุษนะคะ แถวว่า แบล็คแคนยอนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สาหัสสากรรจ์สำหรับเรา เขามารังวัดที่ดิน มายึดเอาวันที่แปด เป็นวันเกิดของเราพอดี เป็นวันเกิดอีกวันหนึ่งของเรา เพราะเรามีวันเกิดสองวันเดี๋ยวหกเมษาก็วันเกิดอีกวัน <laughs> หกเมษานี่ยะยายบอ โอ้สงสัยจริงๆอ่ะ เออหรือว่าต้นปาล์มพัดก่อน ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่คิดจะปลูกต้นไม้นะคะ ไม่มีวันที่จะสายเกินไป ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้ เขาโตแค่คืบแค่ศอกก็ชื่นใจแล้ว นี่ดูซิเนี่ยเราปลูกโตสูงกี่เท่าเนี่ย ยี่สิบกว่าปี สามสิบปี ต้นไม้พวกนี้ก็ ก็จะประมาณน้องพลหรือว่าแก่กว่าน้องพลค่ะ อุ้ยต้นใช่จริงๆค่ะ ต้น ต้นรังจริงๆค่ะ ขยับละ อุ้ยเขาไม่กลัวเหรอน่ะ อุ้ย อุ้ยขยับแล้ว ขอถอยก่อน อุ้ยน่ากลัวเนาะเขา อ๋อขอเอารถเอารถดึงอุ้ยตายละตายละ ขอเอารถเอ่อ รถเกตดึง โอ้โห ปวดแขน So sorry for you Mister Here. I'm sorry for everything that what happened in my life. Hmm? ที่นี่ไม่ได้ขายนะคะเพื่อนๆ เขามายึดเอาเฉยๆ ด้วยราคา ไม่ถึงครึ่งที่จะขายค่ะ ลูกเขาไปเอาเงิน ในทุน เขาเข้าใจยังไงก็ไม่รู้ ทำแล้วก็ไม่ได้ขายตึกนะคะ อุ้ย ทำแล้วก็ไม่ได้ขายตึกแล้วก็ ผ่อนเขาไม่ทัน แล้วก็ยังพ่วงมากับเราเนี่ยเราก็ต้องให้เงินลูก มาครั้งเดือนก็เป็นหมื่นสองหมื่น เดือนที่แล้วให้ไปห้าพันเพราะเราต้องทำนี่ แล้วต่อไปอีกล่ะ ต้นรังนี่ประมาณ ยี่สิบกว่าๆค่ะเพราะน้องพลเขาก็ ประมาณอนุบาลเนี่ยค่ะ ลงละลงละลงละโอ้ย โห อืม ไม่เป็นไรเนาะยังเหลืออีกหลายต้นที่เราปลูกไว้